สวัสดีครับพี่น้องลูกอีสานครับผม ครับหลังจากเลิกการเลิกงานครับ วันนี้พาพี่น้องไปใส่เบ็ดครับผมใส่เบ็ดกบครับ ครับเบ็ดหลักครับ ประมาณ30หลักนะครับเนาะใส่บหลายครับผม นี่ขี้กระเดียนครับ นี่ขี้กระเดียนครับเป็นขี้กระเดียนแดงนะครับเนาะ ปกติเพิ่นจะใส่ขี้กระเดียนดำครับ แต่ว่า มันหายากครับบ้านเฮาเลยต้องได้ ขี้กระเดียนแดงครับไปใส่ครับ ได้บ่ได้ก็มื้อแลงกับมาลุ้นกันครับพี่น้องไปใส่กันเลยครับผม ครับพี่น้อง หมายเฮาครับมื้อนี้ครับใส่น้ำยาวโคกนี่นะครับ น้ำห้วยน้ำคลองครับ หน้าลูกอีสานนี่นะครับพี่น้อง มองนี่หมอเลยครับ เดี๋ยวเอามาเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ ว่าติดคือบ่ครับ ครับเป็นกบไม่ครับ กบเป็นลำแปนครับกบเป็นลำแปน เด็ดมาครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาไปเดือนแดงครับมันก็รู้เร็วนะครับเนาะใส่ยัก สองตัวนี้ครับ เดี๋ยวจะน่ากินมันก็รู้แล้วนะครับสีแดงนี่ครับ เราต้องย้ำดูเอาครับพี่น้อง นิดหัวหน่อยนึงครับเพราะว่ากันมันหมดนี้ครับ ครับเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้ยครับ ทางแดดของเฮานะครับเนาะ ครับเป็นรักครับ กบหน่อยครับผมก็พอดีปนเนาะก็บ่หน่อยบ่ใหญ่นะครับเนาะ ครับ ครับโฟกัสบ่กล่อง ครับ โฟกัสบ่บนโต๊ะครับโฟกัสตรงนี้ครับ กินแล้วครับ ครับผมถึงเร็วอยู่เนาะครับเนาะแบบมันก็ใส่ไปแล้วก็ยำครับครับ นี่ครับผม อุ้ยตัวนี้คือตัวน้อยแท้ ตัวกบ กล่องโฟกัส โอ้ยครับพี่น้อง ครับผมครับ เก็บบุญนะครับเนาะ ครับก็ถือว่า พอสมควรครับพี่น้อง ครับ มันมาครับยามกลับครับยังไม่ได้ไม่ยามค่ำนะครับเนาะดอกค่ำ ถึงไม่กินเขาซะก่อน ครับแค่นี้ก็นะครับพี่น้องกินต้มกบกันครับพี่น้องแซ่บๆครับ สวัสดีครับผม